เรามาดูฉากเล็กๆน้อยๆในเกมนี้กันนะคะ Hollow Cocoon ที่ไม่เหมือนเล่นรอบแรกเลยแน่นอนว่าตอนลงจากรถก็สังเกตเห็นแล้ว ตุ๊กตาที่ อยู่ที่ทิ้งขยะนะที่
はあ、
เล่นรอบแรกไม่มีนะ
田舎だな。ここまで来れば、
ไม่มีนะ
絹さんの家はもうすぐだ。
อันนี้ก็ไม่มีนะเนี่ย อันนี้ไม่มีนะกระดาษสีชมพูที่ติดอยู่ข้างหน้าบ้านหลังนี้นะ 9679 เป็นเบอร์โทรศัพท์นะ เดี๋ยวเราค่อย ไปกดโทรที่ในบ้าน เดี๋ยวเรามาตรงนี้ก่อนทุกคน ก่อนจะเข้าสู่ศาลเนี่ย ตอนเริ่มเกมเลยนะ เดี๋ยวเรา หามุม โอเค หามุมให้เห็นประตูโทรอิตรงนั้นนะ เสร็จแล้ว เดินมา หน้าสุสาน น้องกาบินนู่นนู่นนู่น โอ้โห เขามายืนดักตรงนี้เลย อันนี้ไม่จำเป็นต้องเล่นรอบสองนะ ก็เจอเหมือนกัน แม่ โอเค เดี๋ยวเราไปโทรศัพท์ในบ้านกันนะคะ
いろいろあってもうクタクタだ。昨日からろくに寝ていないし、父さんが迎えに来るまでどこかで休もう。
มาโทรศัพท์กันดีกว่า เบอร์อะไรนะ 9 6 7 9
もしもし。
ฮัลโหล
私メリーさん。
ฉันคือแมรี่ซัง
今ゴミ捨て場にいるの。
ตอนนี้อยู่ที่ทิ้งขยะ ตอนแรกในเกมก็พูดถึงนะ ตำนานเรื่องเล่าว่ามีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งทิ้งตุ๊กตาชื่อแมรี่ไปอะ พอได้ตุ๊กตาใหม่ทีนี้ ก็เลยน้องตุ๊กตาเนี่ยก็เลยตามมาทวงนะ โทรศัพท์มาแล้วก็เข้ามาใกล้น้องเรื่อยๆ เฮ้ย จานบิน โอเคมาถึงที่ทิ้งขยะนี่ไงตุ๊กตาที่เราเจอตอนแรกที่บอกว่า มันไม่มีในการเล่นรอบแรกนะ หันหน้ามาด้วยโอเคกลับไปที่บ้านกัน มีเสียงโทรมาอีกแล้ว คราวนี้จะเป็นว่ายังไง
もしもし。
มุชิมุชิ
私メリーさん。
ฉันคือแมรี่ซัง
今ブランコにいるの。
ตอนนี้ อยู่ที่ชิงช้า ชิงช้านะ กลับมาถึงแล้ว ชิงช้า เมื่อกี้เหมือนภาพมันกระตุกหรือเปล่านะ ฟุบไม่เปลี่ยน หรือมันเปลี่ยนไปแล้ว ที่เราไม่รู้ โอเค หรือว่าเรายังเข้าใกล้ไม่พอ โอเคกลับบ้านค่ะ มาโทรมาอีกแล้ว
もしもし。
ฮัลโหล
私メリーさん。
ฉันคือแมรี่ซัง
今タバコ屋さんの前にいるの。
ตอนนี้อยู่หน้าร้านขายบุหรี่ ช่วยเดินมาเร็วๆกว่านี้ได้ไหม <laughs> รู้สึกจะช้ามากเลย เอาละ กลับมาอีกรอบ รอบที่3นี่ นะ โทรมาอีกแล้ว
もしもし。
ฮัลโหล
私メリーさん。
ฉันคือแมรี่ซัง
今日の見櫓のてっぺんにいるの。
ตอนนี้อยู่ข้างบนหอดูไฟ เอาล่ะ ไหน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  หอดูไฟ อันนี้หรือเปล่า นี่ไง ใช่จริงๆด้วย อุ้ย เหมือนเดิมอะ ขึ้นไม่ได้ ก็ยังจะโทรมาอีกนะ ไอเราก็รับซะด้วย มุชิมุชิ
もしもし。
私メリーさん。
คือแมรี่ซัง
今お墓にいるの。
ตอนนี้อยู่ที่สุสาน ไหนไหนมาสุสานค่อยใกล้ขึ้นมาหน่อย โอ้ นอน โอเค เอ้ยแหงนหน้าขึ้นมาดู กลับกลับกลับ ยังโทรมาอยู่
もしもし。
โมชิโมชิ
私メリーさん。
ฉันคือแมรี่ซัง
今玄関の前にいるの。
ฉันยืนอยู่หน้าประตูทางเข้า แต่เราเปิดประตูไว้นะ โอ้ยะ เฮ้ย ประตูปิดเองได้ทุกคน ประตูอัตโนมัติอย่างนั้นเหรอเนี่ย
誰もいない。
ไม่เห็นมีใครอยู่เลยอ่ะ
やっぱりいたずらだったか。
นี่มันการกลั่นแกล้งกันนี่นะ อะ อย่าบอกนะว่าเราเปิดประตูให้ผีเข้าบ้านมาแล้วสิ
もういい加減にしろよ。
พอได้แล้วนะ
私メリーさん。
ฉันคือแมรี่ซัง
今あなたの。
ตอนนี้อยู่ข้างหลัง <laughs> Game over <laughs> โอเคนี่ก็ได้กันอีกฉากไปหนึ่งไปแล้วนะคะ ฉากไปหนึ่งไปแล้วไป เอาละกลับมาเล่นเกมรอบ2นะคะ คราวนี้เรา มีไอเทมนะสำหรับเริ่มเล่นเกมใหม่นะเล่นรอบ2มีหมวกนะ หมวกที่เอาไว้ปลดล็อกนะ ฉากจบ UFO นะ แล้วก็ กุญแจนะ กุญแจผีเสื้อสีแดงนะ มีสักห้องหนึ่งที่ล็อกเอาไว้ในคฤหาสน์นะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่า จะหาเจอไหมเนี่ย
何度でも言うぞ。
เจพูดอีกครั้งก็พูดอ่ะ
俺は信じてる。
ฉันเชื่อว่า UFO มีจริง เฮ้ย เอ้ย เฮ้ย โอ้ <laughs> น้องไก่โดนจานบินลักพาตัวไปแล้วคน อันนี้ก็คือตอนที่ เราตื่นมา ตอนดึกแล้วนะตอนกลางคืนแล้วสิยังไม่ดึก ที่หลับที่ตรงโต๊ะโคซัตสึนะโอเค โอ้ประตูถูกล็อก
そんな、どうして開かないんだよ。何なんだ、あの化け物は。絹さんもあいつに襲われて。
เอ๊ะ ตอนนี้เราเพิ่งหนีผีคุณยายมาจนถึงห้องที่มีกุญแจนะ ไขกุญแจแล้ว <laughs> ว่าตุ๊กตาแมรี่ซังตามมาด้วยเหรอเฮ้ยเขาจะตามมาทั้งเกมไหมอ่ะ เฮ้ย โอเคเรามาอยู่หน้าห้องที่ ตอนแรกมันล็อกแล้วก็ไม่มีกุญแจที่จะเปิดนะตรงนี้นะคะชั้น2นะ Butterfly Closet ใช้กุญแจ ย่อก่อนทำไม ปิดก่อนเดี๋ยวคุณยายมา บันทึกของคิวเบ2ฉันมีเป้าหมายเดียวในใจตอนนี้ก็คือการรักษาอายาโนะ ตราบเท่าที่ฉันจะได้ รังไหมอันนั้นมาเนี่ย ตราบเท่าที่ฉันได้มาฉันก็สามารถรักษาเธอให้กลับเป็นปกติได้นะ แล้วตอนนี้ฉันก็ได้รังไหมมาแล้ว มันส่องแสงเป็นสีแดงออกมานะ ราวกับว่าเป็นประตูสู่นรกเลยถ้าอายาโนะกินเข้าไปแล้วก็น่าจะได้ร่างมนุษย์คืนมา ว่าแต่รังไหมนี่มันคืออะไรกันแน่นะ มันเป็น ตำรับยาลับนะ ที่ เหมือนจะพังทลายวงจรการกำเนิดใหม่กับคนที่กินมันไปได้นะ ทำให้ วิญญาณพวกเขากลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า รังไหมที่กลวง ชื่อเกมอะไรนี่ Hollow Cocoon นะ อายาโนะเนี่ยไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปแล้วฉันคิดว่าอย่างนั้นนะ ฉัน มองเห็นด้วยตาตัวเองได้ยินด้วยหูตัวเองเลยเธอเรียกชื่อคินุ ตอนที่คินุเดินไปหา ถึงแม้ร่างกายภายนอกจะเปลี่ยนไป อายาโนะก็ยังอยู่ในนั้น ถึงแม้จะจำฉันว่าเป็นพ่อไม่ได้แล้วก็ตาม ถ้าฉันใช้รังไหมอันนี้อายาโนะก็จะหายไป เธอจะกลายเป็นอะไรบางอย่างนะที่แค่หน้าตาเหมือนอายาโนะ ตอนนี้ฉันก็ต้องเหลือการตัดสินใจที่ยากลำบาก ไม่สิคำตอบมันก็ชัดเจนอยู่แล้วอ่ะฉันอยากให้อายาโนะมีชีวิตต่อ ฮอลโล สิ่งที่กลวงเปล่าที่ฉันตามหาเนี่ยก็กลายเป็นภาระไปแล้ว ไม่มีอะไรที่ฉันทำได้ต่อไปแล้ว แต่บางทีอาจจะเหลืออย่างสุดท้ายน่ะ ฉันอยากจะไปลูบหัวอายาโนะนะ เหมือนกับตอนที่เธอยังเป็นเด็กน่ะ ฉันแน่ใจว่ามันคงจะทำให้เธอยิ้มได้ โอ้ยนี่เป็นบันทึกของคุณพ่อตอนที่ก่อนที่จะไป ครั้งสุดท้ายที่จะหายตัวไปนะเพราะว่าพอไปลูบหัวอายาโนะแล้ว คินุสั่งให้อายาโนะกินพ่อตัวเองอะเพราะว่าอายาโนะก็จำพ่อไม่ได้แล้วหลังเป็นสัตว์ประหลาด ส่วนยาอันนี้นะคะ ทำให้วิญญาณกลวงโอเค <laughs> อันนี้ใช่ไหม โอ้ ยาที่คุณตาทวดคิวเบ ได้มานะ ตัดวงจรการเกิดใหม่ คนที่กลืนมันเข้าไปก็จะ มีวิญญาณที่เหมือนกับ รังไหมที่กลวงอะ โอเคเดี๋ยวเราจะต้องเอาให้คุณยายกินตอน ท้ายเกมกันนะคะโอเค ตอนนี้มาที่ห้องน้ำฝั่งซ้ายบนนะ มีสิ่งที่ไม่เหมือนเดิมด้วยนะเนี่ย หนังสือเล่มนี้
これは
นี่มัน
我がオカルト研究会のバイブル。
ออกเขามันลี่เล่มล่าสุดนี่นะ
月刊オカルトの最新刊じゃないか。
กลุ่มของเราชอบเรื่องนี้มากเลย UFO ที่ชายฝั่งญี่ปุ่นอย่างนั้นเหรอ มีการวิเคราะห์นะคะภาพแผ่นภาพนะคะจากช่วงเอโดะที่ลึกลับ <laughs> มีรูปจานบินลงข้างหลังจริงด้วย ข่าวใหญ่สำหรับคนที่ชอบเรื่องลึกลับทั่วประเทศเลยนะ ในขณะที่เราไม่ได้ถึง UFO เมื่อพูดถึง United States นะ ตอนนี้เราค้นพบหลักฐานว่ามี UFO ในญี่ปุ่นด้วย นั่นก็คือม้วนภาพนั่นเองนะ ม้วนภาพอันนี้ถูกพบที่บ้านเก่าในหมู่บ้านที่ มีวางแผนการสร้างเขื่อนนะ ทีมงานเนี่ยช็อกเลยตอนที่ได้เห็นภาพบนม้วนภาพนี้ต้องเป็น UFO แน่ๆเลย พวกเขาตะโกน เขาบอกว่าภาพนี้มันมีวัตถุนะที่ ดูคล้ายจานนะ คือเหมือน UFO อ่ะเหมือนจานประกบกัน แล้วก็มีลักษณะคล้ายๆ UFO เลยอ่ะ แล้วก็ยังมีภาพหญิงสาวที่งดงามที่ลึกลับอยู่ในภาพด้วยอ่ะ ก็อ้างอิงจาก คนที่เป็นเจ้าของนะ ซึ่งตอนนี้ชราภาพแล้วก็ เขาบอกว่า นึกถึงเหตุการณ์ในอดีตนะ ตอนที่ เรือมัลเบอรี่เนี่ยขึ้นฝั่ง แล้วก็เลยมีทฤษฎีว่า เรือมัลเบอรี่ที่ชาวบ้านคนนี้เรียกมันจะเป็น UFO หรือเปล่านะ แล้วหญิงสาวผู้งดงามคนนั้นน่ะเป็นเอเลี่ยนหรือเปล่านะ นี่ มันเรื่องเหนือธรรมชาติสุดๆเลยอ่ะ มันอธิบายได้เลยว่าเราชาวมนุษย์แปลไม่ออก พอเราสืบไปเรื่อยๆนะ เราก็เจอการค้นพบอีกอันนึงนะ เราพบว่ามีนิทานนะชื่อว่านิทานของ Golden Princess เจ้าหญิงสีทองเนี่ย ซึ่งเล่าถึงต้นกำเนิดของการทำฟาร์มหนอนไหม ของญี่ปุ่นนะ ในช่วงศตวรรษที่ 5 เลย เจ้าหญิงสีทองเนี่ย ถูกกล่าวว่ามาถึงประเทศญี่ปุ่นโดยเรือมัลเบอรี่นะ ซึ่งน่าจะมาจากอินเดีย หลังจากที่ป่วย แล้วเสียชีวิตเนี่ยร่างของเขาก็ได้กลายเป็นหนอนไหมนะ ทั้งชื่อทั้งหน้าตาของเรือทั้งสองลำนี้มันดูเหมือนกันอย่างน่าประหลาดเลยอ่ะ หรือว่าเจ้าหญิงสีทอง แล้วก็คนงามที่อยู่ในรูปที่ว่าเนี่ยจะเป็นคนเดียวกันนะ รูปค้นพบที่ รูปที่เราค้นพบเนี่ยอาจจะเป็นรูปที่ เก่าแก่แล้วก็เป็นคำอธิบายถึง UFO ที่ แม่นยำที่สุดในประวัติศาสตร์เลยก็เป็นได้นะ เราต้องสืบกันต่อไป ติดตามฉบับหน้าจะเป็นนิสเนสซี่
実に興味深い内容だった。
อ่านแล้วสนุกเป็นบ้าเลย โอเค ไปกันต่อ เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่ใช่เวลามาดูจานบินไหมคุณยาย โอ้ยมาถึง แมนชั่นเอาท์เฮาส์สักที เว้ย เดี๋ยวเราจะต้องมาเอาฉากจบ เอเลี่ยนนะ แล้วก็ ฉากจบอีกอันนึงที่เราเก็บ Hollow มาได้เรียกว่าอะไรนะ <laughs> ใช่ไหมยา cocoon Hollow Cocoon โอเคเก็บ cocoon มาได้ บ้านหลังนี้คุณยายไม่มา เยี่ยม โอเคนี่ทุกคน ตู้นี้นะไม่ ได้มีไว้หลบคุณยายนะแล้วก็มันจะส่องแสงมันก็ต่อเมื่อเรามีหมวกนะอันนี้ไอเทมที่ซื้อมาได้นะ ไว้เล่นเกมรอบถัดมาโอเคไปกัน โอ้ โอ้ ดูหญ้านี้มันเหมือน ทำเอาไว้ <laughs> สวนอีกฝั่งหนึ่งโอ้ โอเค <laughs> ต้องกดสำรวจด้วยใช่ไหมโอเคทุกคนเตรียมพร้อมไป
まさか
น
これは
ี่มันหรือว่า
我がオカルト研究会の憧れ
Mystery Circle นี่นะ
ミステリーサークルなのか。
สิ่งที่คนเฝ้าฝันถึง
すごいぞ、
สุดยอดเลย
この目で本物のミステリーサークルが見られるなんて。ん？
ไม่นึกเลยว่าจะได้เห็นของจริงอะ
UFO？
UFO คุณยาย ลาก่อน ว้าคุณยายมาโบกมือลาด้วยนะ คุณยายใส่หมวกด้วย เอ้ย ว่ายังไง <laughs> มีเพลงจบของตัวเองด้วยทุกคน <laughs> จบอย่างนี้จะดีเหรอ เอ๊ะ คือเราต้องเล่นมาถึงตรงท้ายเลยนะเนี่ยที่เข้ามาบ้านหลังสุดท้ายเลยนะ โอ้โห ตึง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  อันนี้เป็นเพลงจบที่ทำให้รู้สึกว่าเล่นผิดเกม <laughs> โอเค เลยแล้วเดี๋ยวเราจะไปเอาฉากจบสุดท้ายกันนะคะ ไปกันเลย <laughs> ตุ๊กตาแมรี่ซังอยู่ในส้วม OMG เฮ้ยโอเค ไฟบอร์ดกันใหม่ทุกคน มานะ หลังจากอ่านไดอารี่นี้จบมา โอเค เอ๊ะ คุณยายปิดทางเข้า
仕込められた。
ฉันโดนล็อกอยู่เนี่ย ไม่นะคุณยายจำผมไม่ได้เหรอ ไม่สินะคุณยายยังไม่รู้เลยว่าตัวเองมีลูกจื้อ อิตายา อุ้ย เอ้ยโดดไหมคุณยายโดด ไม่เหรอ งั้นมาตรงนี้มาตรงนี้ แต่แหละท่านั่นแหละโดดยัง เออชะฮู หล่นแล้วหนึ่ง อีกอันนึงอยู่ไหนอะจำไม่ได้แล้วมี3อัน ยา อี ยา อีโต ได้ยัง ว้าย ว้า ได้แล้วเหรอ
天井の岩が今にも落ちそうだ。
เอาได้แล้วเหรอเอาหมดง่ายได้2อันพอเหรอโอเค นี่แน่ดึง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  ว้า อึจ้ะ ว้า ลุกขึ้นเร็วมินาโตะ เดี๋ยวก่อนหน้านั้นนะทุกคน เดี๋ยวไม่อิน กลับ
<sighs>
ในไลฟ์หลักเราเลือกฉากจบฆ่ากับไม่ฆ่าไปแล้วนะ คราวนี้เราต้องมีตัวเลือกที่3แล้วล่ะ เขายังเรียกคินุจังน้องสาวเขาอยู่เลย นี่ไง ให้โคคูนนะ แต่ว่าถ้าใน description บอกว่าถ้าให้โคคูนกินแล้วเนี่ย หน้าตาจะกลับเป็นมนุษย์ แต่ว่าข้างในเนี่ยจะกลวงนะคะ จะไม่เป็นคนเดิมเหลือแล้วอ่ะ คือในรูปร่างสัตว์ประหลาดเนี่ย คุณยายอายาโนะเขายังจำคุณยายคินุได้อยู่นะ อุ๊ย
やっと繭から出てきてくれたんですね。
ในที่สุดก็ออกมาจากรังใหม่แล้ว
長かった。
นานมากเลย
この日が来ることを
คุณไม่รู้หรอกว่าผมรอวันนี้มานานขนาดไหน
どれだけ待ちわびたか。母さんにそっくりだ。
ดูเหมือนแม่มากเลยอ่ะ ก็เป็นคุณยายเนาะ เป็นแม่ของแม่นี่ <laughs> เดี๋ยว ชา อย่างนี้ก็เหมือนเป็นแบดเอ็นอย่างหนึ่งแล้วว่าเราก็ได้รู้ว่า ถ้าได้กินโคคูนเข้าไปจะเป็นยังไงนะ สำหรับคุณยายแล้วดูเหมือนว่าจะไม่มีทางรอดเลยนะเนี่ย โอเค จบกันไปแล้วกับซีรีส์ Hollow Cocoon นะคะ เย้ ตอนนั่งเล่นรู้สึกแบบขนาดเลือกโหมด Easy เพื่อที่จะเอาเนื้อเรื่องอย่างเดียวแบบว่า <laughs> คุณยายก็เห็นเราแล้วเห็นเราอีกอะสงสัยมากชอบเดินเดินมาเดินมาเล่นเล่นนานกว่าที่คิดเอาไว้เยอะเลยอะ โอเค เพลงปิดไปก่อน <laughs> Skip skip yeah มายุฮิเมะ ตอนจบนี้เรียกว่ามายุฮิเมะเนาะ เจ้าหญิงมายุเหมือนในนิทานเลยค่ะ ของตระกูลนี้ที่เล่ากันมานะ เอาละจบไปแล้วนะคะ ถ้าใครอยากดูเนื้อเรื่องแบบตัวเต็มกันอีกรอบนะคะ ไปดูได้ในคลิปไลฟ์เลยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ Subscribe แชร์นะคะ แล้วก็แบ่งปันความเห็นคอมเมนต์กันได้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ